Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อสัญญารักสัญญาลวง เพราะคำสัญญารักจากอดีตชาติ เพราะคำประกาศมั่นว่ารักชั่วนิรันดร์ทุกภพทุกชาติ แต่คนรักกลับเพิกเฉยต่อคำสัญญา นางผู้ไม่ยอมไปผุดไปเกิด รอคอยการกลับมาของเขาทุกห้วงหายใจ จึงมิอาจทนจอมจมอยู่ในห้วงทะเลทุกข์ได้ โสดายา เจ้าหญิงแห่งนครจำปาสีจึงต้องจำแลงกายเพื่อล่วงคนรักไปยังชาติภพต่างๆเพื่อให้เขากลับมาเป็นคนรักของนาง เพื่อทวงถามสัญญารักด้วยสัญญาลวงที่นางสร้างขึ้น อนิก อ้วนลบเด่นคุณ งามเนตร ร้อยตำรวจเอกฝีมือดีแห่งกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่มักจะมีความฝันแปลกๆอยู่ตลอดเวลา โดยฝันว่าตนสวมชุดโบราณ และถูกกรีดแทงที่หน้าอก โดยที่ตนไม่เคยเห็นใบหน้าคนแทง อนิกฝันเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่ตนยังเป็นเด็ก โดยเรื่องนี้ตนไม่เคยบอกใคร นอกจาก ปกป้อง มินลบสรุต นวประดิษฐกุล นายตำรวจรุ่นน้องซึ่งเป็นเพื่อนสนิท อนิกมีน้องสาวเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อ อนุช หนึ่งลบนามหนึ่ง สุทธิเดชานัย โดยอนุชเป็นอาจารย์ด้านฟิสิกส์ และสนใจด้านดาราศาสตร์ เมื่อมีปรากฏการณ์ดาวหางคริสเตียนเซนโอวัน ซึ่งเป็นดาวหางที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อปี สองพันเอ็ด และตั้งชื่อตามผู้ค้นพบที่เป็นชาวเดนมาร์ก โดยดาวหางดวงนี้จะโคจรใกล้โลก และสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าทุกๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี โดยจุดที่เห็นชัดที่สุดในประเทศไทย คือจังหวัดมหาสารคาม อนิกเป็นห่วงน้องเลยตามไปด้วย โดยมี เมสิกา มินหลบนวินดา เบอร์ตอตตี้ เน็ตไอดอลชื่อดังที่แอบชอบอนิกอยู่ตามไปด้วยอีกคน ซึ่งเมสิกาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของอนุช และเป็นคู่แค้นกันมาตั้งแต่สมัยเรียนด้วย แต่ด้วยความไม่ขยันเรียน เลยเรียนไม่จบสักที จนอนุชจบโตมาเป็นอาจารย์สอนเมสิกาอีกที ทำให้เมสิกาเสียหน้ามาก จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พยายามจะคว้าอนิกมาเป็นแฟนให้ได้ นอกจากจะชอบที่อนิกหล่อ รวย และเคยช่วยตนจากแฟนคลับโรคจิตมาแล้ว โดยก่อนที่ทุกคนจะเข้าป่า ได้แวะสักการะพระธาตุนาดูน อนิกรู้สึกผูกพันกับพระธาตุอย่างประหลาด โดยที่ไม่รู้เลยว่าตนถูกจับตาดูโดย วิวรรณ นามหวาลบภูริตา สุปินชุมภู หญิงสาวผู้หนึ่งที่รอคอยอนิกมานานแสนนาน ทั้งหมดเข้าไปพักแรมในป่า เพื่อเตรียมตัวดูดาวหาง แต่ก็เจอแปลกประหลาดต่างๆโดยเฉพาะเมสิกาที่ถูกผีหลอกจนหวาดกลัว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ จนในที่สุดดาวหางก็ปรากฏขึ้น และทันทีที่ดาวหางได้หลับหายไป อนิกได้พบกับวิวรรณอีกครั้ง แต่อนิกกลับรู้สึกเกลียดชังผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เมื่อกลับออกจากป่า อนิกกับอนุชก็ต้องพบข่าวร้ายว่า เฮลิคอปเตอร์ที่พาพลอากาศเอก ฤาชา ต้นลบอธิวัฒน์ สนิทวงศ์ นอยุธยา พ่อของทั้งคู่บินสำรวจการบุกรุกป่าได้ตกลง นักบิน และผู้โดยสารตายหมด แต่ฤาชารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ นวลนาฏต้องลบสาวิตรี สามิภักดิ์แม่ของอนิก จึงขอให้อนิก อนุชไปงานประมูลเพชรแทนตน เพราะเกรงใจที่รับปากเอาไว้แล้ว และในงานนี้เอง อนิกก็ได้พบกับวิวรรณอีกครั้ง เพราะวิวรรณเป็นจิวเวลรี่ ดีไซเนอร์ และเมื่องานประมูลเริ่มขึ้น ได้มีการนำทิราที่มีเพชรมาคีเม็ดใหญ่ประดับอยู่ออกมาประมูล ก็มีสตรีลึกลับนามว่า โสดายา น้ำฝนลบพัชรินทร์ ศรีวสุภิรมย์ ในชุดราตรีสีดำ เดินเข้ามาในงาน และประมูลทิรานั้นไป ท่ามกลางความประหลาดใจของแขกในงานว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เพราะเธอทั้งสวย และรวยมาก แถมบุคลิกยังสง่างาม น่าเกรงขาม อนิกรู้สึกชอบโสดายาขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด และเมื่อได้พูดคุยกันก็ยิ่งผูกพันกัน แต่วิวรณก็เข้ามาขัดจังหวะ เลยยิ่งทำให้อนิกเหม็นหน้าวิวรณมากขึ้นไปอีก หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็เกิดคดีประหลาดขึ้น มีคนตายจำนวนมาก โดยมีลักษณะการตายที่ไม่มีบาดแผลภายนอก แต่เลือดและอวัยวะภายในหายไป อนิก ปกป้อง คิดว่าเป็นฝีมือแก๊งค้าอวัยวะมนุษย์ จึงพยายามตามสืบอยู่ แต่ยิ่งสืบก็ยิ่งสับสน เพราะคนที่ตายไม่มีอะไรเชื่อมโยงถึงกันเลย จนกระทั่ง กันชิต ลิฟลบสุพจน์ จันเจริญ พ่อค้าเพชรชื่อดังถูกฆ่าตายในลักษณะเดียวกัน อนิกก็ยิ่งแปลกใจหนัก เพราะคนรวยอย่างกันชิตไม่น่าถูกแก๊งค้าอวัยวะฆ่าตายได้ แถมจากกล้องวงจรปิดยังเห็นวิวรณในบริเวณที่เกิดเหตุด้วย อนิกรู้ว่าน้องสาวกับแม่ ติดใจฝีมือการออกแบบจิวเวลรี่ของวิวรรณ เลยพยายามตามสืบจากตัววิวรรณ วิวรรณพาอนิกไปพบ วินไทย ตอกลบสุภกร กิจสุวรรณ พ่อของตน วินไทยพูดเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับอดีตชาติ รวมทั้งความฝันที่อนิกเห็นซ้ำๆจนอนิกเริ่มแปลกใจ แต่ขากลับบ้าน อนิกต้องเจอกับแมงมุมยักษ์เข้าโจมตี จนอนิกสลบไป พอฟื้นขึ้นมาก็อยู่บ้านโสดายาแทน อนิกสนิทสนมคุ้นเคยกับโสดายาเร็วมาก และยิ่งต่อมา รือชาหายออกจากบ้านไป โสดายาก็เป็นคนไปช่วยพากลับมาอีก เลยทำให้โสดายาได้รับความไว้วางใจ สามารถเข้านอกออกในบ้านได้อย่างอิสระ โดยทุกคนเต็มใจต้อนรับเป็นอย่างดี มีเพียงอนุชเท่านั้นที่รู้สึกไม่ชอบโสดายาอย่างไม่มีเหตุผล ระหว่างนั้นคดีฆาตกรรมก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มีการเห็นวิวรรณในที่เกิดเหตุอีกครั้ง อนิกจึงยิ่งสงสัยในตัววิวรรณมากขึ้น เลยทำทีเป็นจ้างวิวรรณมาออกแบบเครื่องประดับให้น้องสาวตน เลยทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกัน แต่ทุกครั้งก็มักจะลงเอยด้วยการทะเลาะเบาะแว้งกัน สัญญารักสัญญาลวง อนิกเริ่มสนิทสนมกับโสดายามากขึ้นเรื่อยๆก่อนจะได้พบกับ ซินจัน เฟรสลบอริสรา วงชาลี แม่ของโสดายา ซินจันทำให้อนิกเห็นภาพในอดีตชาติว่าตนกับโสดายาเคยรักกันมาก่อน และวิวรรณคือคนที่เข้ามาจะแย่งชิง และฆ่าอนิกตายในอดีตชาติ เลยยิ่งทำให้อนิกรักโสดายามากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกัน ก็เกลียดวิวรรณมากขึ้นเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้อนิกประหลาดใจ ก็คือไม่ว่าตนจะเกลียดวิวรรณมากขนาดไหนลึกๆแล้วตนก็อดเป็นห่วงวิวรรณไม่ได้ และไม่ว่าตนจะรักโสดายามากแค่ไหน พอโสดายาต้องการให้บอกรัก และสัญญาว่าจะอยู่กับเธอคนเดียวตลอดไป อนิกก็ไม่สามารถทำได้ จนในวันหนึ่ง อนิกได้พบกับหลวงพ่อเทียน เอกลบสอนพงษ์ชาตรี หลวงพ่อเทียนจึงสอนให้อนิกกำหนดจิต และช่วยดึงจิตจนอนิกล่วงรู้อดีตชาติว่าตนคือ พระเจ้ายศราช แห่งนครจำปาสีที่ยิ่งใหญ่ โดยพระเจ้ายศราชได้รักกับแพงทอง นามหวาลบภูริตา สุปินชุมภู เจ้าหญิงแห่งเวียงสระภู วันหนึ่งพระเจ้ายศราชได้ช่วย โสดายา เจ้าหญิงแห่งเวียงศิลาไว้จากการกบฏของเหล่าขุนนางขณะออกล่าสัตว์ โสดายาประทับใจในตัวพระเจ้ายศราช เลยให้ สินจันทร์ ผู้เป็นแม่ ซึ่งมีอาคมสูง และเลี้ยง ผีอู่แก้วแก้ว ลบกรวี พิมสุข ผีปอบเอาไว้ใช้งาน ทำเล่ห์เสน่หาจนพระเจ้ายศราชลุ่มหลง และกลายเป็นเกลียดชังแพงทองยิ่งนัก จน วินไทยปุโรหิต ได้เข้ามาแก้มนต์เสน่หาทำให้พระเจ้ายศราชตาสว่าง และความที่มีอาคมมากกว่าทำให้วินไทยขังโสดายา สินจันทร์ และผีอู่แก้วไว้พร้อมกับดาวหางที่เวียนมายังโลก จนกว่าจะอีกพันปีที่ดาวหางโคจรมาบรรจบโลกอีกครั้งโสดายาถึงได้เป็นอิสระ ก่อนร่างสลายวินไทยได้ตัดนิ้วทั้งห้าของโสดายา และนิ้วเหล่านี้ได้กลายเป็นเพชรมาคีห้าเม็ดก่อนหายไปในอากาศ อนิกจำเรื่องทั้งหมดได้ หลวงพ่อเทียนให้เบี้ยแก้กับอนิกไว้เป็นเครื่องรางของขลัง จนรู้ว่าความจริงว่าโสดายาไม่ใช่คนจริงคนจริง และสินจันกับผีอู่แก้วเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนต่อเนื่อง โสดายารวบรวมเพชรมาคีห้าเม็ดจากนิ้วที่ถูกตัด วันใดที่รวบรวมเพชรได้ห้าเม็ดวันนั้นจะเป็นวันที่โสดายามีพลังอำนาจสูงสุด โสดายาสามารถรวบรวมเพชรมาคีที่กระจัดกระจายไปได้ทีละเม็ด และทุกครั้ง อำนาจของโสดายาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนวินไทยเองก็เอาชนะโสดายาไม่ได้ สิ่งเดียวที่จะเอาชนะโสดายาได้ก็คือ พระขันนาการ อาวุธวิเศษของนครจำปาสีที่อนิก หรือพระเจ้ายศราชในอดีตชาติคนเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้ โสดายารวบรวมเพชรมาได้สี่เม็ด แต่เพชรเม็ดสุดท้ายกลับอยู่ที่พระขันนาการนั่นเอง ทำให้โสดายาต้องต่อสู้กับอนิกเพื่อชิงเพชร สุดท้ายอนิกจะเอาชนะโสดายาได้อย่างไร เรื่องราวของสัญญารักที่รอคอยจะเป็นไปได้ หรือไม่ หรือสัญญาลวงที่ติดค้างกันมาทุกชาติภพจะแก้ไขได้อย่างไร ติดตามชั่วโมงกันต่อได้ในละคร สัญญารักสัญญาลวง ที่ออกอากาศทุกวันศุกร์ลบอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องสามกดสามสิบสามละคร สัญญารักสัญญาลวง เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม